กำลังเตรียมตัวสอบนายหน้าประกันวินาศภัยอยู่ใช่ไหมคะ พี่ชุลีอยากบอกว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ การสอบใบอนุญาตนายหน้าประกันภัย เป็นเพียงการทดสอบความรู้ที่คุณได้เรียนรู้มา ถ้าเตรียมตัวอ่านหนังสืออย่างดีนะคะ ทบทวนเนื้อหาและฝึกทำตัวอย่างแนวข้อสอบนะคะ ไม่มีอะไรน่ากังวลใจเลยค่ะ พี่ชุลีได้จัดทำข้อมูลนะคะสำหรับการเตรียมตัวสอบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยไว้ให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือติวสอบ วิดีโอติวสอบ ตัวอย่างแนวข้อสอบนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่เว็บไซต์นะคะนายหน้าดี.com นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดคู่มือและวิดีโอเตรียมตัวสอบไว้ฝึกทำได้เลยนะคะจำไว้นะคะการสอบนะคะเป็นเพียงการทดสอบความรู้นะคะ แต่การเป็นนายหน้ามืออาชีพยังมีความรู้อีกมากมายนะคะ ให้เพื่อนๆได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวการเป็นนายหน้ามืออาชีพนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจในการเป็นนายหน้าประกันภัยมืออาชีพนะคะ ทักหาพี่ชุลีได้เลยค่ะ พี่ชุลียินดีเป็นพี่เลี้ยง เป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนได้เติบโตในอาชีพนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ ถ้าอยากได้เคล็ดลับดีๆ แบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามพี่ชุลีไว้นะคะ เราจะได้เป็นนายหน้ามืออาชีพไปด้วยกันค่ะ